ยังไม่ได้ เหมือนอันนี้ ตอนนี้นะครับเราจะมาสุ่มเพลงกันนะครับผม เป็นคนที่ได้ก็คือกูกาบกะเกอกอแก้วกะกำกำไก่เก็บกะเกอกะกัวไก่เกเกกะกอ
น่ารักในนอในน่ารักในนอในในนุ่งในนอในนาในนาดูนอ
สวัสดีครับผมพบกับช่อง Prano วันนี้นะคะผมเราจะมาทำ Vlog One Day with Pie Pie Pran และ Nimman นะครับผม โดยเราก็จะมีทั้งหมด 6 กิจกรรมนะครับผมกิจกรรมแรกนั่นก็คือ กิจกรรมทายคำใบ้นั่นเองนะครับผม ไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาหาคนเป็นใบ้นะฮะที่ต้องใบ้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกฎให้ฟังนะครับนายออก ผมออกใครชนะได้ใบ้ ยันยิงเยาปากกระเป๋าเยี่ยงฉุบ ไปเป็นคนใบ้คนแรกนะครับผม โดยกติกาของทายคำใบ้นะครับผมก็เมื่อกี้ไปเอาในออกได้เนาะก็ไปนะครับก็ต้องใบ้คำนะฮะสมมติว่าได้คำว่านกไปก็ต้องแบบใบ้อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ผมกับนิมานเนี่ยก็ต้องเดานะครับ30วิแรกไปใบ้30วิหลังเนี่ยผมกับนิมานจะเป็นคนเดานะครับคือยกมือได้เรื่อยๆเลยนะครับผมถ้าสมมติผมเดาถูกแต่นิมานยังเดาไม่ถูกผมก็จะได้คะแนนไปก็ได้คะแนนแต่ว่าทีนี้นิมานไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวแบบก๊อปกันไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติยกมือพร้อมกัน อะไรเงี้ยนะครับก็ไปจะไม่ได้คะแนนแต่ถ้าสมมติยกมือพร้อมกันผมกับนิมานตอบได้เหมือนกันผมได้1นิมานได้1ไปได้0เพราะว่าง่ายเกินไปนะครับผมมาไปดูได้ทายคำใบ้
อะไรอ๋อ
ดูแล้วผมรู้แล้ว
รู้ละ
นี่ฮะ30วิแล้วบอก30วิแล้วบอก ต่อเลยต่อ30วิแล้วก็หยุดนะครับผม30วิแล้วบอกนะครับ ท่าเยอะเหลือเกิน
30 วิยัง
ตอนนี้นะครับผมเราจะเอาเรื่องเวลาออกไปแล้วนะครับมาคุณใบอีกรอบหนึ่งอันนี้คือใบปุ๊บสามารถเดาได้เลยนะครับ3
ครับผม
2 1ตอบครับผมตอบคนแรกปลาดาว
ตอบ โลมา
โอ้มา
โอ้ my god ถูกครับ
เรามาโอ้โห
สองนะคะเป็นหมวดสัตว์ค่ะมาดูกันเลย
รอบสองนะฮะรอบสอง
รอบสองมา
มาเริ่มเลย ชีต้าไหม เพราะว่าชีต้าเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกณปัจจุบันนะครับผมก็เลยตอบถูกผมได้1นี่มันได้1ไปได้1 1 1 1นะฮะ1 1 1นี่มันได้2อ่ะสินี่มันได้2ผมได้1ไปได้1ครับรอบต่อไปผมเป็นคนใบ้
ที่3นะครับหมวดสัตว์เหมือนเดิมรอบหน้าจะเปลี่ยนหมวดแล้วครับผม
เป็นหมวดสิ
3 2 1
ฮะ
ลิง งู งู <laughs> ลีเมอร์
กิ้งก่า
จิ้งจกจิ้งเหลน
ใครสปอร์ต
กวางอะไรอ่ะ
ข้าว
ลิง สล็อต
งู
ใช่ไงงูเหลือม โคล่า
บ้ามีเหมือนตัวอะไร
สล็อต
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะช้า นี่คือด้วง
ด้วง
กิ้งกือตะขาบคำใบ้เพิ่มนะครับคือสัตว์เลื้อยคลานนะครับผม
สัตว์เลื้อยคลานค่ะ
โห
งูหนอน
ไม่ใช่
หมา
อะไร
แมว
แมวหนู
อะไรจิ้งจกตุ๊กแก
มด
มีเมอร์หางแหว่ง
คือแบบว่าผมจะมีแบบว่าตอนเขาบอกว่าจะมีคำใบ้ใหม่ครับซึ่งมันอยู่แถวๆตรงลานนี้แหละครับผมรู้แล้วครับน่าจะเป็นหอยทาก
กวาง
ถูกไหมครับ
ว้าวถูกครับผม มาได้หนึ่งมาได้สาม
ผมมี3คะแนนครับ
สามสามสองเอ๊ะ3 3 1
3 3 1ไม่ 3 3 2สิ
3 3 1 3 3 2 3 2 3 3 2
มาไปแล้วโอเคสามสามและสองครับผมได้สามมาได้สามไปได้สองครับ
โอเค ครับผม ครับผม
ข้อสี่นะครับหมดสิ่งของขอใช้ชีวิตประจำวันอ่ะเชิญสิ่งของนะฮะ
รองเท้า
เสื้อวิ่ง
กางเกง
ลู่วิ่ง มอไซค์สกูตเตอร์
จักรยาน
สกูตเตอร์ไม่ใช่
จักรยานโรลเลอร์เบลด
อะไรอ่ะ
น้ำมัน
ปิงปอง
อะไรอ่ะแบต ฮูลาฮูป
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ กระดาษ ปากกา
กลม
ลิควิดยางลบ ไม้บรรทัด
ๆวงเวียน
ดินสอกระเป๋า
โอ้ยกระเป๋าอันนี้ยากมันแบบมันไม่ยากอะแบบเนี้ย
กระเป๋าได้ไหม
เออกระเป๋า แต่คุณเดินท่านี้ไง
เออใช่คุณเดินท่านี้คุณไม่ ถือกระเป๋าบ้าง
หอยทากก็เดินท่านี้ได้หอยทากเดินท่านี้ได้ เออนะฮะอ่ะ
รอบที่5นะครับผมเหมือนเดิมครับหมดเดิม
เป็นหมดสิ่งของเนาะอ่ะเรามีไปปลายใบนะครับเชิญครับ
ตอบได้ครับ
ผมตอบด้วยอ่ะผมตอบด้วย3 2 1แบท
ไม้
แบท
แบต ไม้แบต
อ่ะก็พูดแบท โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไม้แบตโอ้โห
โอเคงั้นนิมานได้
โอเคครับ 5
5เอ้ย
5
5แล้วก็
4 5 4 3
4 อ่ะ5 4 3 2 1 0
5 4 3
ในข้อที่6หมวดสิ่งของเรามาดูกันว่าปานจะใบ้ยังไง
บอกเลยว่าง่ายมากอ่ะ3 2 1เริ่ม
อะไรครับเนี่ย
บาสถูกต้องเรียบร้อย
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆ
ลูกบาสลูกบาส
เราหาได้บาส
โอ้โห
โอเคบาส
ครับ
เท่ากับว่าเกมนี้เนี่ยผมได้4ไปปลายได้5นิมานได้6ป่ะ
5อ้าวต้องแข่งอีกรอบ
4 6 6ได้
รอบ final ปาน
ได้ครับ
รอบ final ปานไปเหมือนเดิม
ผมไม่เล่นอ๋อเราได้รอบ
สุดท้ายนะครับเป็นรอบ final ครับหมดอาชีพนั่นเองครับผมไปดูเลย
ยาก ยากนะครับผม
ค่อนข้างง่ายด้วย
รปภ ตำรวจจราจร บอกแล้วนะครับค่อนข้างง่ายแล้วก็
อุ้ย
easy
ตำรวจจราจร
เท่ากับว่าไปชนะอันดับ2และอันดับ3อ่ะเกมต่อไปครับเราก็มาเล่นเกมชื่อว่า3ตรงนะคะผมมาไปดูกติกากันเลย นะคะผมก็คือเดี๋ยวจะมีกรรมการนะครับพูดเป็นอะไรก็ได้เนี่ยเป็นสัตว์สิ่งของอะไรก็ได้นะครับพูดว่าสมมตินะพูดคำว่านกอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำท่านกให้เหมือนกัน3คนผมไปปนิมานถ้าสมมติผมกับนิมานเนี่ยเหมือนกันแต่ไปไม่เหมือนก็ไม่มีใครคะแนนเกมนี้นะครับจะเล่นเป็นกลุ่มได้ตอบถูก2ก็ไม่ได้ถูก3ถึงจะได้นะครับอ่ะไปดูกันเลย3 2 1ผมกับไปปลายได้คะแนนแต่ว่าจริงๆไม่ได้ไม่มีใครได้อันนี้คือกระพือปีก <laughs> คืออ่ะเราเข้าใจคือน้องเพนกวินเดินอย่างนี้อ่ะโอเครอบนี้ไม่ได้คะแนนรอบ2นะครับ อ้าวเหมือนกันเหมือนกันโอเคแปลว่าได้คะแนน1คะแนนโอเคมาคำต่อไปครับ อ่ะเหมือนอันนี้เหมือนซอยเท้าได้ถึงแม้ว่าจะซอยซ้ายขวาแต่ไม่เป็นไรนะมันได้นะอ่ะโอเคตอนนี้เราได้2คะแนนแล้วนะครับผมโอเคต่อไป เหมือนปะ
เหมือน
เหมือนเหมือนโอเคได้เป็น2คะแนน3 3เอ้ยหรือ2 2ดิ
สาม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 แล้วสามแล้ว
โอเค3ครับ3ก็3เออว่ะแล้วมันจะเหมือนได้ยังไงจ๊ะเนี่ย แต่ได้นะเพราะไปไม่มีคนให้สะกิดไงผมก็สะกิดอย่างนี้อ่ะได้เป็นกี่คะแนน4ป่ะ4คะแนนอ่ะ ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยโอเครอบนี้ไม่ได้นะคะไปรอบต่อไป
แมวอะไร
เอาแมวอยู่
ไม่ไอ้นี่อะไร
เออนี่อะไรแมวบินเหรอแมวบิน
อุ้ย
เขาไม่เหมือนเขาไม่เหมือนโอเค รอบนี้ไม่ได้คะแนนรอบต่อไปเกมเร็วนะเกมเร็วเกมเร็วมารอบ เต้นอะไรอ่ะคุณเต้นอะไรเนี่ย คุณเต้นอะไรเนี่ยผมก็เต้นนะไม่ได้คะแนนนะครับผมรอบต่อไปรอบที่เท่าไหร่นะ7ป่ะ ได้เหมือนกันนะครับโอเค ได้โอเคได้ละได้ละได้ละ สุดท้ายเนาะ นี่เรียบร้อยทำกริยาเหมือนเดิมนะฮะเรียบร้อย
ผลของเกม3ตรงนะคะ พวกเราได้7คะแนนนะคะ
ก็ถือว่าผ่านอย่างฉิวเฉียดเนาะ
ครับผม
นะครับผม มาเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลย กติกานะครับผมนั่นก็คือทายคำเขียนเนี่ยสมมตินะคะว่านิมานนะไปเป็นคนวาดเนาะเราจะมีเวลาทั้งหมด20วิการวาดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเขียนคำตอบลงไปในกระดาษนะฮะนิมานวาดในกระดาษแต่ว่าประโยคห้ามเขียน อักษรตัวเลขลงไปในกระดาษเด็ดขาดนะครับแล้วก็จะไม่มีเวลานะเผื่อบางคนแบบเขียนช้าอะไรเงี้ยนะแล้วก็เขียนผิดไม่ว่ากันแล้วก็ชูพร้อมกันปุ๊บอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไปดูกันเลยน่าจะเข้าใจเนาะ ว่ามาว่า20วิเดี๋ยวเราคนต้องแบบเขียนว่าที่มาว่าคืออะไรถ้า20วิแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นเสียงว่าเสียงอะไรวะ20วิ แต่ตอนนี้เราต้องให้มาว่าก่อนไม่รู้นะอันนี้ผมยังไม่เห็นอะไรเลยนะผมไม่เห็นว่านี่มันว่าอะไร โอเคเขียนแล้วเนาะครับมาชูพร้อมกัน3 2 1 โอเคอะไร
มันไม่สวยครับ ปาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คำบอก
โอเค3 2 1ชูคำตอบผมตอบว่าวิเคราะห์ คำตอบถูกต้องคือ
สับปะรด
สับปะรดโอเค อ่ะดูสับปะรดเพื่อนๆพิมพ์มานะครับว่าอันเนี้ยดูแล้วเหมือนอะไรห้ามตอบสับปะรดเพราะใครตอบสับปะรดนี่คือแบบจินตนาการล้ำเลิศมากใครจะไปตอบสับปะรดเนี่ย
บอก โอเคครับผม
ข้อต่อไป เดี๋ยวให้มาเขา มาว่าเลยแล้วห้ามดูแล้วอะไร อะไรนะ ผมว่ามันก็ ครับผมเร็วจังเนาะ
ครับผมหมดเวลาครับ เร็วมากเลยครับ
อุ้ยอันนี้มันสามารถเป็นปลาปิรันย่า
มันไม่สามารถเป็นได้สองคำตอบ
ปลากระพงปลากระพงมะนาวก็ได้นะ
ปลาทูยังได้เลย
ปลาทูพันแหลม อะไรอ่ะอันนี้ยาก
ปลาดุกอะผมว่าหนึ่งอย่างไม่ทันจริงๆ
อ๋อผมรู้ขา
ผมจะเขียนว่านิมาน
นะ
แต่
ครับผมนี่ครับฉลาม
ครับ
ผมไม่รู้อ่ะมันอาจจะเป็นได้หลายแบบมันอาจจะเป็นปลา
เฮ้ยมีคนถูกครับ ถูกทั้งสองคนครับฉลามครับผม
ฉลามครับฉลามฉลามนี่ถูกสามขา
ฉลาม ฉลามมีขา
อ่ะต่อไป
ว่าอะไรเร็วแต่ละ
เดี๋ยวผมว่านะต่อไปผมว่านะฮะ ได้แค่นี้แต่น่าจะถูก ได้
โอ้หมดเวลาแล้วครับผมครับ
โชว์แล้วนะฮะ 3 2 1
โอ้ อ๋อ
นี่อันนี้ผลงานผม รอกลัวปาจินะ
อะไรอ่ะไม่รู้
ไม่มีใครถูกคำตอบที่ถูกคือหมูเด้งสตาบาเฮ่นะฮะ หมูเด้งอ่ะต้องตอบหมูเด้งหมูเด้งเพราะคือมันคือหมูเด้งครับหมูเด้งคือฮิปโปแคระที่ชื่อหมูเด้งแต่ถ้าตอบถ้าที่ผมให้ต้องตอบฮิปโปแคระแต่เขาตอบแค่ฮิปโปนะฮะอ่ะหมูเด้งอันเนี้ยคือ YouTube มันสื่อถึงโซเชียลที่มันดัง
อ๋อโซเชียล
ตอนแรกจะตอบขาหมู
นะต่อไปตามผมนี่แหละนะฮะ
เว้ยกระดาษ
มาโอเค โอเค นี่นะ แอบซับซ้อนนิดนึง นี่คำตอบที่เขาตอบคือ
ผมไม่รู้ รู้ครับผมไม่รู้
รดน้ำดอกไม้แล้วก็เสือเอวา เสือเอวาคำตอบคือสะพานนะครับผมนี่อันเนี้ยมันเป็นรูปสระผมบวกพานไหว้ครูก็ลงเป็นสะพาน
ฮะ
และอันนี้คือเครื่องหมายบวกอันนี้พานไหว้ครูแล้วก็เท่ากับคือเราเรียนคณิตศาสตร์แล้วไงอันนี้ก็คือสะพานมาแล้วก็เป็นเสาใช่ไหมแล้วมันก็จะมีรถมาปุ๊บแล้วก็เป็นเสาอีกอันหนึ่งแล้วรถก็ลง
อันนั้นคือพานใบบัว อันนี้คืออะไรนะ
สระผมอันนี้แบบบัวอันนี้ผมไงก็เป็นสระผมอันนี้เป็นพานไหว้ครูก็ลงจะเป็นสะพาน
ว่ามีรถยนต์ป่ะวะ
นะครับผมตาไป
วิ
ไม่มีใครได้คะแนนเลยเนี่ย
I think so.
แบบว่า ผมตอบดาราศาสตร์ผมตอบแบบ หม้อดินเหรอ คือ
คำตอบคือกีวี
โอ้
ง่ายจริง
รู้เลยอ่ะ
ง่าย
นี่ปลาดาวถูกไหมถ้าไม่ถูกคือแปด
ถูก
เท่ากับว่า ได้คะแนนเท่ากัน3คะแนนเนาะกิจกรรมที่4นะครับผมนั่นก็คือร้องพยัญชนะนั่นเองนะครับผมโดยเราจะมีวงล้อสุ่มพยัญชนะนี่นะฮะเป็นวงล้อสุ่มพยัญชนะนะสมมติว่าเราต้องร้องเพลงสมมติร้องเพลงส่งยังแบดกอไก่เนาะร้องเพลงส่งยังแบดกอไก่นะครับสมมตินี่มาไปร้องไงมาก็ต้องร้องเป็นกอไก่กอไก่กงกังแก๊สแก๊สกังกอยอะไรเงี้ยนะฮะเป็นกอไก่เท่านั้นเนาะร้องแค่ท่อนฮุกก็พอแล้วก็ให้เดาว่าเพลงอะไรแค่นั้นก็พอแต่ว่าในการเดาเนี่ยต้องเดาไม่ใช่ชื่อเพลงนะต้องเดาเป็นสมมติกงกังแก๊สแก๊สกังกอยก็ต้องเดาว่าส่งยังแบดใช้แรงบอดถ้าสมมติว่าแบบมีประโยคผิดนิดเดียวก็ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าคนใบ้เนี่ยต้องอ่านเนื้อนะอ่านเนื้อ เนื้อท่อนฮุกนะเพราะว่ามันต้องเป๊ะนะฮะโอเคต้องเป๊ะนะต้องเป๊ะนะเชียร์นะครับโอเคไปตอนนี้นะครับเราจะมาสู่เนื้อเพลงแล้วนะครับผมมาเป๊ะตัวที่ได้ก็คือ เป็นตัว กอไก่ครับผมกอไก่ไหมหรือนอหนู กอไก่นะฮะมากอไก่เดี๋ยวผมจะเริ่มงั้นลบออกเลยแล้วกันนะผมลบออกนะฮะเพลงที่ผมจะร้องแต่ผมไม่บอกดีกว่าไว้ดูทีเดียวนะผมเดี๋ยวผมจะอ่านเนื้อด้วยนะเพราะเพลงนี้ยังไม่เคยร้อง กอไก่นะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ตอบทีเดียวเนาะเข้าหลังเลยนะพอร้องเสร็จค่อยไอ้นี่นะ3 2 1กูกาบกะเกอกอแก้วกะกำกำไก่เก็บกะเกอกะกัวไก่เกเกกะกอไก่กะแก้วกอกะโกนเกจบ อีกสักรอบแล้วกันกูกากะเกอกอแก้วกะกำกำไก่กิกะเกอกะกัวไก่เกเกกะกอไก่กะแก้วกอกะโกนเกเท่านี้นะฮะกอไก่เนาะโอเคเราต้องร้องทั้งเป๊ะเป๊ะนะอ่ะ3 2 1ตอบ
รู้ชื่อเพลงแต่จำเนื้อร้องไม่ค่อยได้
เนื้อเอาแค่เนื้อพอ
ไม่จำเนื้อไม่ค่อยได้อะ
จะไม่ได้
ไม่
อ่ะผู้ชมครับผมว่าผู้ชมน่าจะตอบถูกสามารถเม้นมาได้เลยนะเม้นมาได้ว่าเพลงหนึ่งตอบอะไรนะ นะครับมาตาของไปปลายนะครับผมไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันของไปปลายนะได้ตัวอะไรครับ
นอหนูค่ะ
นอหนูโอเคไปปลายหาเนื้อได้เลยนะนอหนูโอเคคัดออก
เนานักเนื้อเนาในนั้นนักเนื้อนักนา
รู้เลย
ในนู่นนาเนาในนาในนานูโน
อุ้ยมีภาษาอังกฤษด้วยลืมวันนี้พอแล้วเนาะอ่ะมาผมตอบ อะไรนะ เขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่ <laughs> I love you more ไม่ถูกอ่ะ
ขาดไปนิดเดียว
เขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ I love you more เอ้ย
ให้พี่มันตอบบ้างดิ
อันนี้ <laughs> เอออย่างนี้มันไม่ตอบไงเขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่ฉัน
มาดิ
I love you more
ขาดไปคำหนึ่งอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่ขาดไปคำเดียวคำเดียวเท่านั้น
เขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่าไม่รู้ว่าเท่าใด งาน I love you more ยอมผมยอมอ่ะคุณร้องเลยอ่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่าไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
โอ้บ้านบ้าน <laughs> Oh my god บ้านอ่ะโอ เคต่อไปนิมานเชิญครับอ่ะมา
Yes what
ได้ตัว
พอพาครับผมโอ้ย
พอพานต้องร้องเป็นตัวพอ
พรพาพอพันพรไทยพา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  พาพาพาเพผือพา เออ
อ่ะได้อยู่ อ่ะมาผมได้3 2 1ก่อนลาแต่เห็นไหม
ไม่
ก่อนลาเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ขอลองใหม่ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไหร่ก็ยังจะกลับมาพบกัน
ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันไหมไม่นานเท่าไหร่เราก็ยังคิดถึงกันเออแค่เพียงคำลา
เอ้ย ไอ ไม่ก่อนลาแล้วต่อก่อนลาผิด
ไม่มาพูดสิ
ผมไม่
คุณห้ามพูด
ให้
ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไหร่
ไม่บอกละเอาเลยเดี๋ยวลืมอ่ะ
อ่ะ
ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะโอเคผิดเอาไปเลยไม่ร้องละ ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วเอาใหม่ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันไหมก่อนลา ก่อนลา ก่อนลาไม่รู้อ่ะไม่รู้ก่อนนะเนี่ยก่อนลา เราตื้อๆกันไหม ไม่ <laughs> ว่านะได้อะไรแล้วก็ยังคิดถึงกัน แค่นี้ป่ะหรือว่าต้องมีเอ่ย
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหมไม่ว่าไกลเท่าไหร่เรายังจะคิดถึงกัน
โอ้ยเพื่อนมาจากไหนเนี่ย อาจจะไปร้องสระนะครับผมแค่เปลี่ยนจากพยัญชนะเป็นสระเนาะซึ่งถ้าสมมติมันเลยมาเป็นแบบนิดนึงก็ได้อยู่นะคนร้องอ่ะแต่ขอให้เป็นสระนั้นนะครับผมมาไปดูกัน นะฮะส่วนกัน ถ้าร้องผิดร้องถูกไม่เป็นไรแต่ขอให้เป็นสระนั้นก็พอสระ ครับผมได้สระอึนะมาเดี๋ยวเป็นเนื้อเพลงลบออกเลยนะมาเอาเป็นเพลงอะไรดีนะเดี๋ยวผมขอหาเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ อึอามอัมออฟอัพอุนอัพอัพอ่อนเอออออุ่นอัพแอบอัพอมอัมอมอัพเอินไอเอเอ็นอาร์ออนแค่นี้แหละนะครับผม มาไป
ฉลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนผมนั้นชอบคุณงับแต่ว่าโอเคค่ะ
อ่ะได้สระ สระอะไรครับ
ได้สระอาค่ะ
สระอานี่ง่ายสระอาง่ายนะฮะมาเดี๋ยวให้ไปหาพี่เองไปนิดนึง
อ่ะได้ได้ได้
นะครับ
อ่ะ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 
มีท่อนฮุกเหรอ อ่ะสุดท้ายคือใช่ท่อนฮุกหรือว่ามันคือ
ท่อนฮุกท่อนฮุก
อ่ะ
อ่ะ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 
ไม่รู้ เพลงนี้อ่ะเฉลยเลยไหมครับพี่มา คือ
คืออะไรผมไม่เข้าใจ
Get set go อ่ะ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 
เพลงอะไรวะ
Are you a good boy
ไม่รู้จักครับ
ฟีดนะฟีดฟีดฟีด
ไม่ขอครับผม ผมว่าเพลงที่มาเรื่องน่าจะรู้จักทั้งหมดเพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเพลงหรือเปล่าตัวอะไรครับสระโอ
สระอำครับผม
สระอัม นะฮะ
โอ้ย ดังใน TikTok เลย
ดังในตอตอใช่ไหม มาแล้วยอมครับยอมอ่ะ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรฉันมันวันมันไหว
ไอ้นะ โอเคยอมครับยอมก็สำหรับวันนี้นะคะผม6กิจกรรมก็ทำไม่สำเร็จนะได้แค่5กิจกรรมนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะตรงนี้เลยนี่ตรงนี้นะนี่นะฮะนี่วิ่ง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  ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย